เด็กหญิงวัยเพียงแปดขวบกล้าบุกสัมภาษณ์งานแทนแม่ แต่ไม่มีใครคาดคิดว่าความลับในอดีตของแม่เธอจะเกี่ยวข้องกับประธานบริษัทโดยตรง สิ่งที่เขาพบในแฟ้มเอกสารทำให้ทั้งห้องเงียบกริบ และคำตัดสินของเขาอาจเปลี่ยนอนาคตของพวกเธอตลอดไป เรื่องจริงที่ทั้งสะเทือนใจและพลิกความรู้สึกในวินาทีสุดท้าย คุณพร้อมหรือยังที่จะรู้ความจริงทั้งหมด เด็กหญิงตัวเล็กสวมชุดนักเรียนเก่า ผูกผมด้วยริบบิ้นสีซีด เดินจูงมือแม่เข้ามาในตึกสูงระฟ้า แอร์เย็นเฉียบตัดกับอากาศร้อนภายนอก เสียงส้นสูงกระทบพื้นกระเบื้องดังเป็นจังหวะ พนักงานหญิงมองเด็กด้วยสายตาสงสัย มาสัมภาษณ์งานเหรอคะ แม่พยักหน้า แต่แล้วเธอกลับนั่งลงอย่างอ่อนแรง เด็กหญิงเงยหน้าขึ้น น้ำเสียงใสแต่หนักแน่น หนูขอสัมภาษณ์แทนแม่ค่ะ ห้องทั้งห้องเงียบลงทันที เจ้าหน้าที่รับสมัครทำหน้าไม่เชื่อสายตา แต่ก่อนจะเอ่ยอะไร ประตูห้องกรรมการเปิดออก ประธานบริษัทชายวัยกลางคน เดินออกมาด้วยใบหน้าเคร่งขรึม เขามองเห็นแม่ที่นั่งตวงอยู่บนโซฟา และเด็กหญิงที่ยืนตรงข้างๆด้วยแววตาแน่วแน่ เธอจะสัมภาษณ์แทนแม่จริงเหรอ เขาถามด้วยเสียงเรียบ เด็กหญิงพยักหน้า แม่ป่วยค่ะ หนูอยากให้แม่ได้งานนี้ ประธานเลิกคิ้ว พนักงานหลายคนเริ่มมุงดู เสียงซุบซิบเบาๆดังขึ้นรอบห้อง เขานำเด็กหญิงเข้าไปในห้องสัมภาษณ์ เก้าอี้หมุนขนาดใหญ่ดูเททำเมื่อเด็กนั่งลง มือเล็กๆวางอยู่บนตักสั่นเล็กน้อย ทำไมถึงอยากให้แม่ทำงานที่นี่ ประธานถามอีกครั้ง เด็กหญิงสบตาเขาเต็มๆ เพราะหนูไม่อยากเห็นแม่ร้องไห้อีกแล้วค่ะ ประธานเงียบไปครู่หนึ่ง เขาหยิบแฟ้มขึ้นมาเปิด แล้วขมวดคิ้วทันทีเมื่อเห็นเอกสาร ใบสมัครมีรอยคราบน้ำตา เขาอ่านต่ออย่างรวดเร็ว และหยุดชะงักที่ช่องหนึ่ง นี่มัน เสียงของเขาแผ่วเบา ใบหน้าของเขาเริ่มเปลี่ยนสี เขาค่อยๆเงยหน้ามองเด็กหญิง แววตาไม่แน่ใจว่าควรโกรธหรือเห็นใจ หนูรู้ไหมว่าแม่เขียนอะไรในนี้ เด็กหญิงพยักหน้าเบาๆ น้ำตาคลอแต่ไม่ไหล แม่ขอโทษที่เคยทำผิด แต่แม่อยากเริ่มต้นใหม่ค่ะ ประธานลุกขึ้นยืน ห้องเงียบลงเหมือนเวลาหยุดนิ่ง เสียงลมหายใจของเด็กหญิงดังชัดในห้องเงียบ เขาหันไปมองเอกสารอีกครั้ง ใบหน้าของเขาซีดลง มือที่ถือแฟ้มเริ่มสั่นเล็กน้อย บรรยากาศในห้องสัมภาษณ์เปลี่ยนไป อึดอัดหนักอึ้งราวกับมีบางอย่างกดทับ เขาหันกลับไปมองเด็กหญิงอีกครั้ง แล้วเอ่ยคำถามสุดท้ายด้วยเสียงที่แทบไม่ดัง หนูรู้หรือเปล่าว่าความผิดของแม่หนูเกี่ยวข้องกับใคร เด็กหญิงเงียบไปชั่วครู่ สายตาหลบเลี่ยงไม่กล้าสบตา แต่แล้วเธอก็พยักหน้าเบาๆหนูรู้ค่ะ เสียงเธอแผ่วลง แม่เคยบอกว่าเคยทำให้ใครบางคนเจ็บปวด ประธานกัดฟันแน่น กำมือข้างหนึ่งจนเส้นเลือดปูดขึ้น เขาหันหลังเดินไปที่หน้าต่าง ม่านสีครีมสั่นไหวด้วยลมแอร์ แสงแดดลอดผ่านบานกระจกทำให้ห้องดูจางลง เขายืนนิ่งอยู่ตรงนั้นไม่พูดอะไรอยู่นาน เด็กหญิงมองตาม มือที่วางบนตักเริ่มกำแน่น เสียงหัวใจของเธอดังในอกจังหวะไม่สม่ำเสมอ และในที่สุดประธานก็หันกลับมา สายตาของเขาเต็มไปด้วยความเจ็บปวด ริมฝีปากสั่นเล็กน้อย แม่ของหนู เขาเอ่ยช้าๆคือคนที่เคยใส่ร้ายพ่อของฉันจนถูกไล่ออก เด็กหญิงเบิกตากว้าง สีหน้าของเธอเปลี่ยนทันที ริมฝีปากเม้มแน่นจนซีดขาว เขาก้าวเข้ามาใกล้ แต่ไม่ได้ตะคอกหรือแสดงความโกรธ มีเพียงความสับสนในแววตา แล้วตอนนี้เธอมาขอให้ฉันช่วยแม่เธอ เด็กหญิงสูดหายใจลึก เสียงของเธอสั่นแต่มั่นคง ค่ะ เพราะหนูรู้ว่าแม่เสียใจจริงๆเงียบ ห้องทั้งห้องนิ่งเหมือนถูกปิดเสียง แสงแดดข้างนอกแรงขึ้น ส่องผ่านกระจกจนสะท้อนแสงแสบตา แต่น้ำเสียงของเด็กหญิงยังคงชัดเจน แม่ร้องทุกคืนค่ะหนูเห็นแม่กอดรูปเก่าใบหนึ่งไว้ตลอด แม่บอกว่าไม่อยากเป็นคนเลวอีกต่อไป ประธานมองเธอ ในแววตาเริ่มมีความลังเล เขายกมือขึ้นลูบหน้าผาก แล้วหันไปมองแฟ้มอีกครั้ง เสียงพลิกหน้ากระดาษเบาๆดังขึ้น แต่ในใจของเขาเสียงอดีตดังก้องไม่หยุด ภาพพ่อของเขาถูกลากออกจากตึก เสียงร้องขอความเป็นธรรมยังฝังแน่ในหู ความอับอายความเจ็บปวดความแค้น แต่ตอนนี้ มีเด็กหญิงตัวเล็กคนหนึ่ง ที่ยืนอยู่ตรงหน้าเขา และขอเพียงแค่โอกาสให้แม่ของเธอเริ่มต้นใหม่ เขาก้มหน้าลง หลับตาแน่น ความเงียบในห้องราวกับกลืนทุกลมหายใจไปหมด มือของประธานวางลงบนแฟ้มช้าๆเสียงเล็บกระทบกระดาษดังเบา เขาลืมตาขึ้นอีกครั้ง แววตาของเขาเปลี่ยนไป ไม่ใช่โกรธ ไม่ใช่ให้อภัย แต่เป็นการตัดสินใจ เขาก้มลงหยิบปากกาจากโต๊ะ และเริ่มเขียนอะไรบางอย่างลงในเอกสาร เด็กหญิงจ้องมองนิ้วมือของเขาเคลื่อนไหว เหมือนทุกการขีดเขียนกำลังตัดสินชีวิตของแม่เธอ แม่ของหนู เขาเอ่ยเสียงนิ่ง ไม่ได้เหมาะกับตำแหน่งนี้ หัวใจของเด็กหญิงหล่นวูบ มือเล็กกำชายกระโปรงแน่น ดวงตาสั่นระริกเหมือนจะร้องไห้ แต่ เขาพูดต่อในขณะที่ยังเขียนไม่หยุด เธอกล้าเผชิญหน้ากับอดีตแทนแม่ของเธอ เธอซื่อสัตย์กล้าหาญและมีความหวัง เด็กหญิงเงยหน้าขึ้น ดวงตาสั่นระยับอย่างมีแววประกาย เสียงในห้องยังคงเงียบ แม้พนักงานข้างนอกจะพยายามแอบฟัง แม่เธอจะต้องมาทำงานในตำแหน่งทดลองไม่ใช่ตำแหน่งเดิม และฉันจะจับตาดูเธออย่างใกล้ชิด เด็กหญิงพยักหน้าอย่างรวดเร็ว ใบหน้าเปื้อนน้ำตาแต่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม เสียงหายใจของเธอกลับมาเป็นปกติ หัวใจเต้นแรงด้วยความโล่งอก ประธานวางปากกาลง ดันแฟ้มไปด้านข้าง แล้วมองเด็กหญิงนิ่งๆ เธอรู้ไหมว่าฉันเกลียดแม่ของเธอมากแค่ไหน เสียงเขาแผ่วลงราวกับสารภาพกับตนเอง เด็กหญิงเงียบ ไม่กล้าพูดอะไร เพียงแค่นั่งตรงและก้มศีรษะ แต่วันนี้ เขาเอ่ยเบาๆ ฉันเริ่มสงสัยว่าคนที่เคยทำผิดจะเปลี่ยนแปลงได้ไหม เงียบอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่ความเงียบที่อึดอัด มันเต็มไปด้วยคำถาม และความรู้สึกบางอย่างที่ยากจะอธิบาย ขณะที่ประธานหันหน้าออกไปยังหน้าต่างอีกครั้ง ดวงตาเขาเงยขึ้นมองท้องฟ้า ที่ตอนนี้เริ่มมีเมฆลอยผ่านช้าๆ เขาไม่รู้ว่าเขาตัดสินใจถูกหรือไม่ แต่ภาพของเด็กหญิง ที่กล้ามายืนแทนแม่ในวันนี้ จะไม่มีวันลบจากความทรงจำของเขาอีกต่อไป เสียงเคาะประตูดังขึ้นเบาๆ เป็นพนักงานหญิงคนเดิม เธอเอ่ยถามด้วยน้ำเสียงเกรงใจ คุณประธานคะให้เรียกคุณแม่ของเด็กเข้ามาหรือเปล่าคะ ประธานพยักหน้า โดยไม่หันกลับไป เสียงของเขานิ่งสนิท ให้เธอเข้ามา ประตูเปิดออกช้าๆ แม่ของเด็กหญิงก้าวเข้ามาด้วยสีหน้ากังวล ดวงตาเธอแดงช้ำเหมือนผ่านการร้องไห้มาทั้งคืน เธอยกมือไหว้ทันทีที่สบตาประธาน ขอโทษค่ะ ขอโทษสำหรับทุกอย่างที่ผ่านมา ประธานยังคงยืนหันหลังให้ นิ่งงันเหมือนไม่ได้ยิน แม่ก้มหน้าต่ำราวกับไม่กล้าหายใจ เด็กหญิงรีบลุกจากเก้าอี้ วิ่งไปจับมือแม่ไว้แน่น แม่หนูบอกแล้วว่าเขาใจดี ประธานหันกลับมาช้าๆ แววตาของเขาไม่แข็งกร้าวเหมือนเมื่อก่อน แต่ก็ไม่ได้อ่อนโยนอย่างเต็มที่ เคเดินไปวางแฟ้มบนโต๊ะ ฉันให้โอกาสคุณแค่หนึ่งครั้ง แม่ของเด็กน้ำตาไหลทันที เธอพยายามจะพูดอะไรบางอย่าง แต่กลับกลั้นสะอื้นไม่อยู่ ฉันยังไม่ลืมสิ่งที่คุณทำ เขากล่าวต่อ แต่วันนี้ลูกของคุณได้เปลี่ยนบางอย่างในใจฉัน แม่ของเด็กหญิงทรุดลงกับพื้น ก้มกราบทั้งน้ำตา เสียงร้องสะอื้นดังสะท้อนในห้องเงียบ เด็กหญิงรีบคุกเข่าข้างแม่ โอบไหล่ไว้แน่น เธอพูดเบาๆข้างหูแม่ เราเริ่มใหม่ได้แล้วนะแม่ ประธานมองภาพนั้นนิ่งๆไม่มีคำพูดใดหลุดออกจากปาก แต่ในใจของเขา ความแค้นที่เคยฝังลึก เริ่มถูกแสงแห่งความหวังกลบเลือนทีละน้อย เขาหยิบแฟ้มอีกเล่มจากชั้น เปิดดูเงียบๆแต่ภาพของเด็กหญิงคนนั้น ยังคงชัดเจนในใจเขา และในห้วงความคิดสุดท้าย เขาอดถามตัวเองไม่ได้ หากเป็นฉันในวันนั้นฉันจะกล้าทำเหมือนเธอไหม เสียงนาฬิกาแขวนบนผนังดังเป็นจังหวะ ติ๊กติ๊กติ๊ก เหมือนเร่งเตือนการตัดสินใจของเขา ประธานหลับตาลงชั่วครู่ หายใจลึกอย่างพยายามปลดบางสิ่งในใจ แล้วเปิดตาขึ้นอีกครั้งด้วยแววตามุ่งมั่น เขาหยิบกระดาษเปล่าจากแฟ้ม เขียนชื่อแม่ของเด็กหญิงลงไป ตามด้วยลายเซ็นอย่างมั่นคง แล้วประทับตรารับเข้าทดลองงาน เขายื่นกระดาษให้แม่ของเด็กหญิง เธอรับไว้ด้วยมือที่สั่นเทา น้ำตายังไหลไม่หยุด ขอบคุณค่ะขอบคุณจริงๆเสียงเธอสั่นเครือ แต่เปี่ยมด้วยความจริงใจ เด็กหญิงยิ้มทั้งน้ำตา เธอเงยหน้ามองประธาน แล้วโค้งศีรษะอย่างลึก ประธานพยักหน้าเล็กน้อย หันกลับไปที่โต๊ะทำงาน พลางเอ่ยโดยไม่หันมา พรุ่งนี้เก้าโมงอย่ามาสาย แม่ของเด็กหญิงพยักหน้าเร็ว เหมือนกลัวว่าหากช้ากว่านั้นโอกาสนี้จะหายไป เธอจูงมือลูกสาวออกจากห้องอย่างเงียบๆเมื่อประตูปิดลง ห้องทั้งห้องกลับมาเงียบอีกครั้ง แต่ไม่ใช่ความเงียบเดิม มันคือความเงียบ ที่แฝงด้วยการให้อภัย และบางที อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเยียวยา ชายผู้เป็นประธานนั่งลงช้าๆลูบมือผ่านโต๊ะไม้ที่พ่อของเขาเคยนั่งอยู่ ภาพในอดีตยังไม่ลบเลือน แต่ในวันนี้เขาเลือกไม่เดินตามมัน เขาเงยหน้าขึ้นมองนาฬิกา เข็มสั้นชี้เลขห้า เวลาผ่านไปเร็วกว่าที่เขาคิด แต่บางครั้ง เพียงไม่กี่นาทีก็เปลี่ยนชีวิตคนได้ทั้งชีวิต โดยเฉพาะนาที ที่เด็กหญิงวัยแปดขวบ กล้าเผชิญหน้ากับอดีต เพื่อสร้างอนาคตให้แม่ของเธอ ประธานเอนตัวพิงพนักเก้าอี้ สายตาจับจ้องไปยังเพดานสูง ความคิดยังวงเวียนกับคำพูดของเด็กหญิง แม่อยากเริ่มต้นใหม่ค่ะ เขาย้ำประโยคนั้นในใจ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เหมือนเสียงสะท้อนจากก้นบึ้งของอดีต เขาหันไปเปิดลิ้นชัก หยิบกรอบรูปใบหนึ่งขึ้นมา เป็นภาพของชายชรารอยยิ้มใจดี ในชุดสูทสีเทาเรียบหรู พ่อของเขา ใบหน้าของชายคนนั้นยังเหมือนเดิม แต่สายตาของเขาในวันนี้ เปลี่ยนไป พ่อครับ เขากระซิบเบา เสียงสั่นแต่มั่นคง ผมไม่ลืมสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ผมจะไม่ให้มันกลืนชีวิตผมไปมากกว่านี้ แสงแดดยามเย็นลอดผ่านม่านบาง ทาบเงายาวลงบนพื้นไม้ เหมือนฉากสุดท้ายของวันที่เหนื่อยล้า ประธานวางกรอบรูปลงอย่างระวัง แล้วลุกขึ้นจากเก้าอี้ เดินไปที่หน้าต่าง มองออกไปยังเมืองที่เต็มไปด้วยเสียงและแสง เบื้องล่าง แม่ลูกคู่นั้นเดินเคียงกันบนทางเท้า มือเล็กๆโอบแขนแม่ไว้แน่น ทั้งคู่ไม่ได้พูดอะไร แต่ใบหน้าเต็มไปด้วยแววแห่งความหวัง เขามองตามจนร่างของพวกเธอลับตา แล้วหลับตาลงช้าๆ ปล่อยให้ลมเย็นจากเครื่องปรับอากาศ ไหลผ่านร่างที่เคยแข็งกร้าว บางอย่างในใจเขาค่อยๆอ่อนลง ไม่ใช่เพราะลืม แต่เพราะเลือกที่จะให้อภัย และในช่วงเวลาเพียงไม่กี่นาทีนี้เอง เขาได้เรียนรู้บางสิ่งจากเด็กหญิงตัวเล็กคนนั้น บางสิ่ง ที่แม้แต่ผู้ใหญ่หลายคน ก็ยังไม่เคยกล้าทำมาก่อน เสียงโทรศัพท์บนโต๊ะดังขึ้น เป็นสายจากเลขานุการ เขากดรับช้าๆ เสียงปลายสายรายงานอย่างสุภาพ ท่านประธานคะผู้บริหารจากสำนักงานใหญ่โตเกียวจะเข้าพบพรุ่งนี้เช้า เขาตอบสั้นๆ รับทราบ ก่อนจะวางสายลงเงียบๆ ในหัวของเขายังเต็มไปด้วยภาพของเด็กหญิง รอยยิ้มอ่อนโยน ดวงตาที่เต็มไปด้วยความเชื่อมั่นในแม่ของตัวเอง เขาก้มลงหยิบเอกสารอีกกองจากแฟ้มงาน แต่ความคิดกลับไม่อยู่กับตัวหนังสืออีกต่อไป ความตั้งใจในดวงตาเล็กๆคู่นั้น ทำให้เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเอง ฉันตัดสินคนจากอดีตมากเกินไปหรือเปล่า เขารู้ดีว่าโลกของธุรกิจไม่อ่อนโยน แต่ในความแข็งกระด้าง ก็ยังมีที่ว่างสำหรับความเมตตา แม้เพียงนิดเดียว ก็อาจเปลี่ยนชีวิตใครบางคนไปตลอดกาล เขาหยิบปากกาอีกครั้ง จดคำบางคำไว้บนแผ่นกระดาษโน้ตเล็กๆแล้วติดไว้ตรงขอบจอคอมพิวเตอร์ ให้โอกาสเท่ากับให้ความเป็นมนุษย์ ดวงตาของเขามีแววอ่อนโยนขึ้นเล็กน้อย ก่อนจะเริ่มกลับมาทำงานต่อ อย่างช้าๆแต่มั่นคง ข้างนอกหน้าต่าง ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสี จากทองอ่อนกลายเป็นส้มแดง เป็นสัญญาณของวันใหม่ที่กำลังจะมาถึง วันที่บางคนจะได้เริ่มต้นอีกครั้ง ด้วยศักดิ์ศรี และด้วยหัวใจที่ยังมีค่าอยู่เสมอ เมื่อแสงสุดท้ายของวันลับขอบฟ้า เงาสีส้มแดงบนพื้นค่อยๆเลือนหาย ไฟในห้องทำงานเปิดขึ้นทีละดวง สะท้อนเงาของชายผู้หนึ่งที่ยังนั่งนิ่งหน้าจอ เขาหยุดพิมพ์ แล้วเปิดไฟล์ประวัติพนักงานเก่าขึ้นมา เลื่อนดูชื่อทีละราย จนกระทั่งเจอชื่อที่คุ้นตา ชื่อของแม่เด็กหญิง ปรากฏพร้อมบันทึกสั้นๆว่าออกโดยไม่สมัครใจ เคกลิกเปิดบันทึกเหตุการณ์เก่า อ่านทีละบรรทัด หัวใจเริ่มเต้นแรงขึ้นอย่างไม่รู้ตัว รายงานบอกเพียงว่า หลักฐานไม่ชัดเจน แต่มีข้อกล่าวหาเรื่องการบิดเบือนข้อมูล ไม่มีการสอบสวนต่อ ไม่มีคำอธิบายจากเจ้าตัว เพียงรายชื่อหนึ่งที่ถูกลบหายจากระบบ และผลลัพธ์คือพ่อของเขาต้องออกจากตำแหน่งในวันเดียวกัน เคเอหลังพิงเก้าอี้อีกครั้ง ความจริงมันไม่เคยสมบูรณ์ แต่เขากลับใช้มันเป็นคำตัดสินมานานเกินไป เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้น นิ้วชะงักเล็กน้อยก่อนกดโทรออก ครับผมต้องการให้ฝ่ายกฎหมายหรือคดีพนักงานหมายเลขนี้อีกครั้ง ใช่ผมอยากรู้ความจริงทั้งหมด ปลายสายเงียบไปเล็กน้อย ก่อนจะรับคำสั่งด้วยน้ำเสียงจริงจัง รับทราบครับท่าน เขาวางสาย ถอนหายใจช้าๆเหมือนปลดบ่วงบางอย่างที่มัดหัวใจไว้ตลอดหลายปี ในหัวของเขายังเห็นภาพพ่อ ในวันที่เดินออกจากบริษัท หลังคานมะที่ไม่มีโอกาสอธิบาย และน้ำตาที่ลูกชายคนหนึ่งไม่เคยลืม แต่วันนี้ เขาเลือกแล้วว่าจะฟังความอีกด้าน เลือกแล้วว่าจะไม่ให้ความแค้น กลายเป็นผนังขวางชีวิตใครอีก แม้กระทั่งชีวิตของเด็กหญิงวัยแปด ขวบ ที่ยืนขึ้นเพื่อใครบางคน ด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์กว่าใครทั้งหมดในห้องนั้น เช้าวันใหม่มาถึงพร้อมแสงแดดอ่อน ตึกสูงสะท้อนแสงสีทอง ผู้คนเริ่มทยอยเดินเข้าทำงาน รวมถึงหญิงสาวในชุดสุภาพ ที่ก้าวเข้ามาด้วยสายตาแน่วแน่ แม่ของเด็กหญิง มาถึงตรงเวลา ยืนหน้าประตูบริษัทด้วยมือที่กำแน่น เธอหันกลับไปมองลูกสาว ซึ่งยืนโบกมือให้จากฟุตบาทฝั่งตรงข้าม รอยยิ้มของเด็กหญิง เหมือนกำลังบอกว่าแม่ทำได้ เธอก้าวเข้าไปในอาคาร เสียงส้นเท้าดังก้องในโถงสูง แต่คราวนี้ ไม่มีใครหันมามองด้วยความแปลกใจ ไม่มีเสียงกระซิบสงสัย มีเพียงเสียงต้อนรับของพนักงานต้อนรับ ยินดีต้อนรับค่ะ คุณพร้อมเริ่มงานหรือยังคะ เธอยิ้ม แม้น้ำตาจะคลอ แต่เต็มไปด้วยความกล้า พร้อมค่ะ บนชั้นสูงสุดของตึก ประธานนั่งอยู่ที่โต๊ะ เอกสารจำนวนมากถูกเซ็นรับ แต่บนโต๊ะมีโน้ตใบเล็กแผ่นเดิมวางอยู่ ให้โอกาสเท่ากับให้ความเป็นมนุษย์ เขาเงยหน้าขึ้นมองออกไปนอกหน้าต่าง ภาพผู้หญิงคนหนึ่งเดินเข้าสู่ชีวิตใหม่ และเด็กหญิงตัวเล็กที่กล้าต่อสู้เพื่อความยุติธรรม ยังติดตาอยู่ในใจ เรื่องราวนี้อาจไม่จบลงด้วยคำว่า ให้อภัย อย่างสมบูรณ์ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลง ที่เกิดจากความกล้าของเด็กคนหนึ่ง และหัวใจที่เลือกฟังแทนที่จะตัดสิน เพราะบางครั้ง เพียงแค่หนึ่งความกล้า ก็เพียงพอ ที่จะเปลี่ยนอดีตให้กลายเป็นอนาคตที่ดีกว่าเดิม